The Mask Ghost <laughs> สวัสดีครับคุณยุทธ
สวัสดีครับพี่เนตร
สวัสดีครับ
ครับผม
คำถามแรกเลยต้องบอกว่าสบายดีไหมครับ
ก็เรื่อยๆครับพี่ช่วงนี้
อ่า เรื่อยๆเนาะ ก็ขอให้ อ่า ปราศจากโรคภัยแล้วกันเนาะ
ครับผม
เออ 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 ตอนนี้ก็ยัง ขับลงขับรถอะไรเหมือนเดิมไหมฮะคุณยุทธ
ตอนนี้ขับรถแมคโครพี่
อ๋อ แมคโคร ก็ยังดีที่ เอ่อ ได้ขับเนาะ บางครั้ง เอ่อ การจราจรหรือ เอ่อ เรื่องเวลาด้วยเนาะ มันอาจจะทำให้เราไปขับรถบรรทุกบรรทุกมันอาจจะยากหน่อยใช่ไหม
ใช่ครับพี่
เออ คือมีงานดีกว่าไม่มีเนาะคุณยุทธเนาะ
ใช่ครับผม
เออ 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 ก็เนี่ยเป็นกำลังใจให้กันไม่ว่าจะทุกสาขาอาชีพเนาะ ไม่ว่าจะเป็นขับแท็กซี่ ไม่ว่าจะเป็นอะไรก็แล้วแต่นะฮะ ก็ขอเป็นกำลังใจให้ แล้วก็ทุกท่านที่ฟังอยู่ ก็สู้ๆไปด้วยกันเนาะ เออ โอเค อ่ะ มาเข้าเรื่องกันดีกว่านะฮะ เรื่องนี้คุณยุทธเล่าคร่าวๆให้พี่เนตรฟังแล้วเป็นเกี่ยวกับการที่ อ่า ตัวเราเนี่ยไปประสบพบเจอในวัดใช่ไหมฮะ
ใช่ครับผม
อ่า โอเค คุณยุทธเชิญเลยครับ
คือเรื่องเนี้ยมันเกิดขึ้นกับตอนที่ผมเรียนอยู่มหนึ่ง
อืม
ตอนนั้นอ่ะคือผมยังไม่ได้ย้ายมาเรียนที่กรุงเทพไงคือพ่อยังไม่ได้แบบประจำมาประจำการที่กรุงเทพ
ครับ
ตอนนั้นอ่ะพ่อผมเป็นบุรุษไปรษณีย์ไงพอแกไม่ได้ขับแท็กซี่แล้วแกมาได้ทำงานเป็นบุรุษไปรษณีย์ไง
เออ ครับ
เขาก็เลยถูกส่งมาถูกจังหวัดอ่างทองพอดีก็เลยได้อยู่บ้านไงจังหวัดนั้นอ่ะคือลูกคุณตาของผมเนี่ยไปบวชพระ คือคุณตาผมเนี่ยคือเขาก็บอกว่าเออมาเป็นลูกศิษย์ให้หน่อยสิ
ครับ
อยู่ช่วยอะไรอย่างนี้ส่วนมากผมก็ไปไปมามาระหว่างบ้านกับวัดเนี่ยเป็นประจำแต่เป็นวันนั้นอ่ะผมไม่ได้กลับบ้านผมนอนวัด
อืม ครับ เออ
แล้วส่วนมากก็จะนอนอยู่กับวัดก็สองสามวันนะเพราะว่าหนึ่งคือวัดของกินมันเยอะเนาะเมื่อก่อนเด็กๆก็ไม่ได้คิดอะไรอะเนาะ
เออ ครับ
ของกินเยอะและสบายด้วยมีเพื่อนเล่นด้วย
อืม
เพราะในวัดก็มีเด็กๆวัดรุ่นๆเดียวกันน่ะเยอะ
ครับ
แล้วก็มีเณรมีอะไรรุ่นๆเดียวกันก็เยอะ
อืม
คือวันนั้นอ่ะผมได้มานอนค้างที่กุฏิหลวงตา
ครับ
แต่ผมก็ได้คุยกับเพื่อนผมไว้ตอนเย็นแล้วล่ะมันมีเด็กวัดอยู่สองคนมันชื่อไอ้ก้าไก่แก้วมันเป็นฝาแฝดกัน
เออ
ฝาแฝดคือมันเป็นหลานของเจ้าวาดเจ้าเนี้ยคือมันก็ชอบมาอยู่กับตาเขาประจำอะนะ
ครับ เออ
มันก็บอกว่าเฮ้ยคืนนี้หาอะไรกินกันดีกว่าไหม
ๆ ครับ
บอกก็ดีนะเออดึกๆเดี๋ยวนั่งกินอะไรกันดีกว่านั่งคุยกันแหละเพราะตอนเด็กๆอะคือผมก็เป็นคนที่ว่าชอบเล่าเรื่องผีอยู่แล้วไง
เออ
นะผมก็แบบประมาณว่าเอ้ยอย่าไปนั่งกินกันตรงศาลาดีกว่า
ครับ
บอกมันจะดีเหรอบอกดีแล้วเณรก็เดินมาบอกว่าขอไปกินด้วยคนสิ
อา
บอกเณรไม่ได้นะมันบาปนะเณร
เออ ครับ
บอกไม่เป็นไรหรอก แทนที่ว่าเณรจะแบบจะเตือนแล้วเณรแทนที่ว่าเณรจะจะเชื่อฟังไม่เชื่อนะเอาด้วยผมได้ๆก็ไหนๆแล้วอะเจอกันหลังสองทุ่มประมาณนักสองทุ่มหลวงตาก็ยังไม่นอนไง
เออ ครับ
คือก็ออกไปไหนไม่ได้อะถ้าถ้าหลวงตายังไม่หลับเนี่ยผมจะออกไปไหนไม่ได้เลยเพราะว่าแกจะดุแกจะไม่ให้ออกไปไหนเลย
อืม ๆ
เขาบอกจะออกไปทำไมออกไปผีมันหักคอหรือไง
ครับ
แกจะว่าอย่างเงี้ยคือประมาณสักสี่ทุ่มแล้วแกหลับแล้ว
อา
ผมก็ค่อยๆย่องมาย่องไปเคาะห้องไปเคาะกุฏิเจ้าอาวาสนะ
อา
เจ้าสองคนนั้นก็เปิดประตูมาบอกพยักหน้ารู้กันแล้วก็เดินตามกันมาและเณรก็เดินตามมาด้วยเณรก็ลงจากหอเณรลงมาปุ๊บ
ครับ
ก็ล่อไปที่นี่กันนะพี่ไอ้อะไรโรงครัว
อืม
เพราะว่าของพวกของแห้งๆพวกมาม่าพวกนมพวกอะไรเนี่ยเขาจะมาเก็บไว้ที่โรงครัวหมดเลยพี่
ครับ
แล้ววัดตามต่างจังหวัดพี่ก็เห็นนะ
เออ
คือมันก็จะแบบน่ากลัวหน่อยนะคือมันก็จะเงียบแล้วก็จะมีพระอยู่ไม่เยอะ
ใช่ๆ ครับ
วัดที่ผมอยู่อะมีพระอยู่ไม่ถึงสิบรูปอะแล้วก็มีเณรอยู่สามรูปอืมวันนั้นผมก็เดินกันเข้าไปปุ๊บปุ๊บผมก็ไปค้นหาพวกมาม่าพวกนมพวกอะไรมากินกันนะนะ
ครับ
แล้วก็ไปดันไปเจอโอวัลตินผมว่ากินโอวัลตินใช่ไหมบอกดีดีดีตอนแรกก็จะชงโอวัลตินให้เณรเณรบอกอยากฉันมาม่าหิว
อืม <chuckles>
เพราะว่าเนี่ยวัดเนี้ยคือบอกตรงเขาฉันกันแค่มื้อเดียว
ครับ เป็นสายธรรมยุต
คือเคร่งมาก
เออ
ใช่ครับคือเคร่งมากหลวงตาผมท่านก็ฉันแค่มื้อเดียว
ครับๆ อา
อะไรเหลือเนี่ยแกจะให้ให้ผมหมดเลยหรือไม่ก็เอาไปเทให้หมา
ครับ
เพราะวันนั้นอ่ะพอวันนั้นผมบอกก่อนพี่มันเป็นคือวันพระมันก็แบบประมาณว่าน่ากลัวหน่อยนะ
ครับ
หมาเนี่ยหมามันเริ่มหอนเณรบอกไม่ต้องตกใจหรอกมันก็หอนแต่เรื่องปกตินั่นแหละผมก็ต้มมาม่าผมบอกก่อนนะพี่นะไอ้วิธีการต้มผมเนี่ยก็คือไม่ได้ใส่ถ้วยนะพี่เอาแบบเป็นถังสังฆทานเล็กๆอะถังเหลืองๆเอามาล้างให้สะอาดแล้วก็เอาใส่ลงไปแล้วก็น้ำร้อนเทลงไปเลย
อา ๆ เออ
เพราะว่ามันต้มหลายห่อมากอะพี่มันเยอะอะ
ครับ ๆ
เพราะว่ากินหลายคนระหว่างที่ผมรอมาม่าสุกเนี่ยผมก็เล่าเรื่องผีให้พวกนั้นนะฟัง
อา
แล้วบอกเณรก็บอกถ้าเกิดเขาออกมาจริงๆล่ะจะทำยังไง
<chuckles>
บอกก็วิ่งสิเณรอยู่ทำไมล่ะโอยทโยม
เออเออ ครับ
เขาก็หัวเราะเออจะสองคนในจะฝาแฝดนะเขาบอกมันจะมีจริงล่ะจะมีออกมาเห็นดิ
เออ
บอกเอ้ยพูดอย่างนั้นดิไม่เอา
ครับ
คนที่กูกลัวอยู่แล้วประมาณผมก็นั่งกินกันอยู่กินมาม่าชงโอวัลตินกันอยู่เนี่ยระหว่างนี้ผมจะเอาถังเนี่ยไปล้างเนี่ยคือผมก็เห็นมีเงาเงาหนึ่งอะ
ครับ
เดินผ่านผมไปว่าใครตอนแรกผมก็นึกว่าเอ๊ะสัปเหร่อหรือเปล่า
เออ
ที่นั่นก็มีสัปเหร่ออยู่คนชื่อตะท้วมแกก็จะเป็นคนขี้เมาอะนะแกก็จะกินเหล้าของแกทั้งวันอะนะเมาแกตรงไหนแกก็จะนอนตรงนั้นอะแกเมาแกแกล้มตรงไหนแกนอนตรงนั้นเลย
ครับ ครับ
บางทีในหน้ามงหน้าเมนเนี่ยยังไปนอนในประชงประชาอะไรก็นอน
เออ เออ
แล้วบอกว่าตาท้วมหรือเปล่า เห็นหลังไวๆคล้ายๆผมก็เลยเรียกตาท้วมไปไหนเมายังเนี่ยเขาก็ไม่หันมาผมก็เดินหายวับไปเลย
ครับ
ตอนแรกก็เออแกคงจะไม่ได้ยินหรือมั้ง
อืม
ก็ล้างอะไรเสร็จปุ๊บเนี่ยผมก็มานั่งเล่นกันต่อเพราะมันยังมีขนมอยู่ไงมานั่งกินขนมต่อคราวเนี้ยผมหันไปข้างหลังตาท้วมเนี่ยมายืนอยู่หลังผม
ครับ
ถามกินอะไรกันล่ะ
เออ
พวกเองบอกอ้าวตาตกใจหมดเลย
ครับ
กินขนมกันเขาบอกทำไมเณรไม่ขึ้นไปนอนเขาพูดอย่างเงี้ย
เออ
มันบาปนะเณรมากินตอนดึกๆอย่างเงี้ย
ครับ
ระวังนะหลวงตาจับได้โดนตีหลังลายเชียวนะ
เอ อ ๆ
เณรบอกไม่กลัวหรอกเณรไม่กลัวทั้งนั้นเณรไม่กลัวเขาว่าเงี้ยเณรไม่กลัว
ครับ
ผมก็บอกที่กินกันต่อแต่ท้วมแกก็เหมือนประมาณว่ามานั่งข้างๆผมแล้วแกก็ยกขวดเหล้าของแกกินแล้วแกก็นั่งบอกว่ากินเนี่ยเองไม่รู้หรอกผีมันดุนะเว้ย
ครับ
วันก่อนน่ะข้าเห็นนาทีศาลานั่นแหละ
เออ
มันมีผู้หญิงอยู่คนหนึ่งใต้ถุนศาลามาผูกคอตาย
ครับ
บอกเฮ้ยนานหรือยังอะลุงบอกนานแล้วบอกนานแล้วข้าหนุ่มๆตอนเนี้ยมันก็ยังไม่ไปไหนมันจะชอบมาหลอกเด็กๆอย่างพวกเองนี่แหละ
เออ เออ ครับ
ผมก็ทำเสียงน่ากลัวใส่ผมนะ
อาๆ ๆ
ผมก็กลัวก็บอกตาอย่าพูดงี้อันเนี้ยผมก็ยังไม่ไปแทนที่ว่าจะขึ้นไปนอนนะไม่ขึ้นกลับนั่งต่อบอกตาตาเล่าอีกเล่าอีกชอบคือคุยไปคุยมาคราวนี้ผมปวดฉี่ผมก็จะเดินไปห้องน้ำ
ครับ อา
ผมบอกก่อนนะพี่ศาลาที่ผมที่ผมบอกเนี่ยคือมันเดินทะลุถึงกุฏิพระได้เลยนะ
อืม
มันยกสูงอะเพราะว่าเมื่อก่อนสมัยก่อนเขาเล่าให้ฟังว่าน้ำมันท่วมบ่อยเขาเลยทำแบบแบบเดินเชื่อมกันได้เลยอะ
อา
แล้วถัดไปหน่อยก็จะเป็นหอฉัน
ๆ ครับ
ลงไปข้างล่างเนี่ยมันจะเป็นอย่างที่ผมบอกเลยมันจะเป็นโรงครัว
อา
มันอยู่ติดกับศาลาเลยแล้วมันอยู่ข้างล่าง
ครับ
ผมก็เดินขึ้นมาเพื่อจะไปเข้าห้องน้ำระหว่างที่ผมเปิดประตูเข้าห้องน้ำไปเนี่ยผมออกมาแล้วเนี่ยในศาลาผมเห็นเงาคนละตะคุ่มตะคุ่มประมาณสองสามคนนั่งอยู่
ครับ
ผมก็ถามผมก็นึกว่าใครอ่ะใจคิดโจรนะว่าตอนเพราะตอนเด็กก็กลัวนะ
เออ
โจรหรือเปล่าเพราะว่าสมัยก่อนคือมันชอบมาลักพวกตู้บริจาคบางทีก็มาตัดเศียรพระเนาะ
ครับ
ผมก็เลยตัดสินใจเปิดไฟ
เออ
ร่างสามร่างนั้นหายไปแบบอย่างไร้ร่องรอย
เอ๊ย ครับ
คือผมวิ่งลงมาเลยพี่
เออ
วิ่งลงมามาหาตาท้วมผมก็ถามว่าเห็นตาท้วมไหมบอกตาท้วมไปไหนแล้วไม่รู้อะตั้งแต่เองไปก็ตาท้วมมาหายไปเลยบอกเอ็งไม่ได้มาดูเลยเหรอแกเดินไปไหน
ครับ เออเออ
พอเณรเขาบอกโอ๊ยขนเมาก็อย่างเงี้ยแหละแกก็เดินไปทั่วเงี้ยแหละผมก็เริ่มกลัวแล้วกันเนี่ยเดินกลับกุฏิ
ครับ
ย่องกลับกุฏิย่องเปิดประตูไม่ให้หลวงตาตื่นไงถ้าหลวงตาตื่นผมโดนแน่นอน
อืม
ผมก็นอนไปพอวันที่สองเอาอีกเอาอีกคราวนี้ไม่เข็ดเอาอีก
ครับ
คราวนี้ไปนั่งกินกับบนศาลาเลย <coughs> ขออภัยครับผม อันนี้ไปนั่งกินกันบนศาลาเลยพี่ศาลามันก็จะเป็นโล่งๆนะพี่เนาะศาลาต่างจังหวัดเนาะ
ครับ
มันก็จะโล่งๆผมก็ไปนั่งกินทำเหมือนเดิมที่ผมเคยทำกัน
อืม อืม
คราวเนี้ยมีเป็นพระรุ่นพี่อ่ะเดินมาเจอเป็นพระบวชใหม่
ครับ
ก็ดูท่าตอนยังก่อนจะบวชก็ดูท่าแสบๆเหมือนกันแหละ
เออ
เขาบอกเฮ้ยทำอะไรกันวะบอกเอาหลวงพี่มาทำทำอะไรเนี่ยบอกเฮ้ยขอกินโอวัลตินหน่อยดิบอกอย่าชงมาให้หลวงพี่หลวงพี่นั่งเลยผมก็ชงโอวัลตินมาให้แกอันนี้ฉันโอวัลตินเสร็จปุ๊บเนี่ยเขาบอกว่าถามจริงอยู่วัดนี่กันมาไม่เคยเจออะไรเลยเหรอ
ครับ
บอกทำไมหลวงพี่หลวงพี่เจออะไร
เออ
บอกวันก่อนนะหลวงพี่เดินมาไปนอนเฝ้าไปนอนอยู่ที่โบสถ์ไปนอนเฝ้าโบสถ์ตอนเปิดประตูโบสถ์ออกมาเห็นมีเปรตตัวเบ้อเร่อเลยสูงปี๊ดเลย
เออ ครับ
ค่อยๆแบบยื่นหน้ามาหาแกค่อยๆก้มตัวโน้มมาจนแกต้องปิดประตูโบสถ์แล้ววิ่งไปหลบหลังพระประธานอ่ะ
เออ ๆ ครับ
เขาบอกว่าอุ้ยจริงเหรอหลวงพี่ผมอยู่มาผมไม่เคยเจอเลยนะหลวงตาเขาไม่เคยเล่าให้ฟังพี่ก็บอกระวังแล้วพวกเองเนี่ยดื้อๆอย่างเงี้ยจะโดน
อืม เออ
แล้วหลวงพี่ท่านก็ลุกแล้วก็เดินกลับกุฏิเลย
ครับ
เณรก็บอกว่าทำไงดีอะไม่กล้ากลับกุฏิแล้วอะกลัว
เออเออ
บอกงั้นไปนอนด้วยกันไหมยังหรอกยังไม่ดึกเลยอันนี้ผมก็นั่งกินกันกันต่อแล้วก็นั่งเล่นกันต่อนะอันนี้ผมเอานี่มาเล่นกันไปหาเก็บพวกฝาน้ำมันลมฝาน้ำทั่วไปอ่ะมานั่งเล่นหมากฮอสกัน
ครับๆเออ
คราวเนี้ยตาท้วมก็มาอีกแล้ว
เออ
ถามเอ้ยเดินเดินกันเดินเล่นไม่รู้จักไปหลับไปนอนเฮ้ยไอ้ผีหักคอซะดีมั้งไอ้พวกเองเนี่ย
อืม อืม
บอกก็มาดิลุงกลัวเท่าไหร่ล่ะผมก็พูดแบบไม่ได้พูดไม่ได้หันหลังไปคุยกับแกนะผมผ่านไปอ้าวตาท้วมอีกแล้ว
ครับ
<laughs> บอกทำไมชอบมาให้ตกใจผมว่าอย่างเงี้ยทำไมตาชอบมาให้ผมตกใจ
ครับ
เขาบอกข้าก็มาข้าอย่างเงี้ยประจำเลยวะถามว่าถามจริงตาไม่กลัวผีเลยเหรอบอกทำไมข้าต้องกลัวล่ะข้าก็ผีเหมือนกันละเว้ย
เฮ้ย
บอกอ้าวทำไมพูดอย่างนี้กลัวนะเนี่ยคือผมก็เลยประมาณหันไปอีกทีแกหายไปอีกแล้วอะหายไปไร้ร่องรอยคนเราถ้าเดินอะพื้นเป็นไม้มันต้องได้ยินเสียงเดินใช่ไหมพี่
ครับ เออ ครับ
แต่นี่ก็เหมือนเหมือนเหมือนแกหายไปแบบวับไปเลยหายไปอย่างไร้ร่องรอยอันนี้ผมก็รู้สึกเริ่มไม่ดีแล้วผมรู้สึกเหมือนประมาณว่าเห็นเหมือนเป็นเงาอะดำๆอะเดินขึ้นมาบนศาลาประมาณสามสี่คนผมก็นั่งมองกันอยู่ใครสามคนนั้นคือเป็นผู้ชายสองคนผู้หญิงหนึ่งคนหันมาแล้วมองมาทางผม
เออๆ อา ครับ
สภาพเขานั้นไม่เหมือนเดิมนะพี่นะ
อา
คือไม่เหมือนคนปกติอะอีกคนนึงน่ะเนี่ยตาถลนปิ้นออกมาเลยพี่
อเออ
เป็นผู้ชายอะคนผู้หญิงนี่ลิ้นยาวแลประมาณประมาณถึงเกือบถึงคออะ
ครับ
และอีกคนนึงนี่แขนขานี่ผิดรูปเลยแล้วก็ค่อยเดินมาหาผม
โอ้โฮ
ค่อยเดินเดินเดินเข้ามาโอ้ยผมพูดชัดเลยคือพวกผมนี่วงแตกเลยพี่วิ่งกระจุยกันเลยอะ
ครับ เออ
วิ่งวิ่งกันไปไปเคาะกุฏิหลวงตาตอนหลวงตาบอกว่าเฮ้ยเป็นอะไรกัน
ครับ
เสียงดังแกดุเลยบอกเขาบอกเข้ามาเข้ามาเอาไปทำไมกัน บอกเณรเอาไปทำไม เขาก็เลยถามความจริง
ครับ
ว่าว่าว่าผมว่าไปกินขนมกันไปต้มมาม่ากินกันแล้วก็เณรแบบไปด้วย
เออ
เขาบอกเช้านี้เจอกันเขาตามก็พูดแค่นี้นอนกันที่นี่แหละเดี๋ยวเช้าเจอกัน
เออ ๆ ครับ
แต่เช้าเช้าปุ๊บแกก็ทำโทษผมตามปกติ แต่ผมก็ดันหาคนที่ชื่อว่าชื่อตาท้วมไม่เจอสักทีตอนเช้าอ่ะ จะเจอแกเฉพาะกลางคืนผมก็เริ่มสงสัยแล้ว
เออ
หรืออาจแกเนี่ยคุยกับเณรว่าแกอาจจะเป็นผีจริงๆก็ได้ ผมก็เลยไปถามหลวงตาหลวงตาคนที่ชื่อตาท้วมอยู่ที่นี่จริงใช่ไหมบอกเออจริงสิวะเอ็งอยู่นี่เอ็งไม่รู้จักมันหรอมันเป็นสัปเหร่อนะบอกก็ใช่ แต่ตอนนี้มันไม่ได้เป็นสัปเหร่อแล้วนะบอกทำไมอ่ะ ตายไปแล้ว
เฮ้ย
ตายเป็นสองสามวันนี่เองอ่ะ
ตายไปแล้ว
บอกบอกเป็นอะไรตายหลวงตาบอกมันกินเหล้าเมาขี่จักรยานตกท้องร่องตาย
ครับ
ตกเป็นไอ้ร่องน้ำอะนะแกเหมือนแกขี่จักรยานแล้วแกล้มแล้วแกคอหักตายอ่ะ
เออ ๆๆ เออ เออ
บอกจริงนี่บอกจริงก็
ครับ
ย้อนไปก็สองสามวันก็ตอนที่ผมไปนัดกันเณรตอนแรกเลย
เออเออ
ผมก็เลยช็อกเลยบอกคือที่ผมคุยอยู่ด้วยสามแล้วคือผีนั่นนะ
ครับ
แล้วก็บอกผีสาไตโหงสามตัวนะเขาบอก
เออ
อ๋อบอกศพมันยังไม่ได้เผาเลยสามคนเนี่ยลดความตายทั้งครอบครัวเลย
โอ้โฮ
ศพแกอยู่ในช่องเก็บศพนั่นนะ
ครับ
หลวงตาผมแกก็แบบเป็นคนไม่กลัวนะแกเดินไปแล้วแกก็ไปเปิดช่องเก็บศพแล้วแกก็ดึงโลงมาให้ดูเลยโลงไม่ได้ปิดฝาใช่เลยพี่
เออ โอ้โฮ
ผมนี่ช็อกตรงนั้นเลยอ่ะ
ครับ
ช็อกตรงนั้นแบบล้มทั้งยืนตรงนั้นอ่ะจนตาอุ้มผมกลับไปกุฏิ
เออ คร
จนแกับอกว่าผมรู้คือไอ้ง่ายพูดตรงๆนะพี่นะจับไข้ตอนนั้นเลย
บ ๆ เออ
ประมาณอาทิตย์หนึ่งอ่ะพี่ตอนหลวงตาเขาบอกบอกแล้วความดื้อของเองนี่ไง
ครับ
จนต้องไปเจออะไรอย่างเงี้ยบอกเขาไม่ให้ออกไปก็ออกไป
อืม
และเณรก็โดนดีเหมือนกัน
เออ
นอนอยู่ที่หอนั่นแหละ คือหน้าต่างอ่ะเณรอ่ะนอนจะจะชอบเปิดหน้าต่างอย่างเงี้ย
ครับ
มีผู้หญิงอยู่คนหนึ่งอ่ะที่ผมบอกแหละคนนั้นแหละ
เออเออ
แกห้อยหัวลงมาตรงนั้นอ่ะ
ครับ
ห้อยหัวลงมาหาเณรอ่ะ
เออ
จนเณรตกใจวิ่งแบบหนีแบบสุดชีวิตแบบไปแอบอยู่ได้อีกทีนึงคือในโบสถ์
เออ
ไปแอบอยู่ในโบสถ์กับหลวงพี่อีกรูปหนึ่งหลวงพี่รูปนั้นแหละ
ครับ
แต่พอมารู้อีกทีอะไรรู้พี่หลวงพี่รูปนั้นน่ะแกเสียไปนานแล้วนะ
เอาอีก
บอกเสียไปนานแล้วนะ
โอ้โฮ
บอกที่นี่ไม่มีพระหนุ่มนะเขาบอกเอ็งสังเกตไหมมีพระหนุ่มไหมล่ะ
ครับ
ไม่มี
เออ
มีแต่รุ่นหลวงตาเนี่ยโนอายุน้อยสุดก็สี่สิบกว่าแล้วหลวงน้า
เออ เออ
บอกแล้วพระรุ่นอันรุ่นนั้นคือประมาณยี่สิบกว่า
ครับ
บอกคนไหนคนที่ว่าสักยันต์ที่แขนขวาแขนที่แขนใช่ไหม
เออ
บอกใช่บอกแกตายไปเป็นยี่สิบปีแล้วแกมรณภาพไปนานแล้วบอกเป็นอะไรอ่ะบอกออกไปรับกิจนิมนต์นั่นแหละแล้วรถอะคว่ำ
โอ้โฮ ครับ
เสียชีวิตคาที่
โอ้โฮ
แต่ท่านพระรูปนั้นเป็นคนแบบใจดีไงชอบเล่นกับเด็กๆชอบแบบเล่นกับเณรอะไรเงี้ยคือเป็นคนดีดีในวัดเลยนะแบบพระรูปนี้มีแต่คนรักไง
ครับ
บางครั้งอะ ประมาณเช้ามืดเนี่ย ชาวบ้านบางคนเห็นพระรูปเนี้ยเดินออกมาบิณฑบาต
เออ
แต่สภาพพอ ด พ้นหน้าบ้านเขาไป คือสภาพไม่เหมือนเดิม
ครับ
แบบเลือดนี่เต็มจีวร เต็มสบงเขาเลยอะ
อ๋อ
คือจนประมาณตี ห้า เนี่ย จะไม่มีใครกล้าออกจากบ้านมาใส่บาตร จะ เออใส่ก็คือตอนเช้าหลัง
ครับ
หกโมง
ครับ ครับ
ผมก็เลยบอกหลวงตาที่เจอมาเนี่ย
เออ
คือผีทั้งหมดเลยใช่ไหม บอกก็ใช่น่ะสิวะ
เออ
เอ็งไม่รู้เหรอวัดเนี่ยมันกี่ศพมาแล้ว
ครับ
มันกี่ปีมาแล้ว ข้าบวชที่นี่มาตั้งนาน
อืม
ทำไมจะไม่รู้ คือวันนั้นผมบอกตรง ๆ นะ ผมบอกยอมให้หลวงตาบอกว่า ไปส่งที่บ้านอะกลับไปส่งไปอยู่บ้านเลยอะ
เออ
คือไม่
เออ
ไม่มานอนวัดอะหลายวันเลยอะ แต่ แต่พอ แต่พอไปวัดก็จะไม่กล้าค้าง
ครับ
คือทำอะไรเสร็จ ให้ ให้หลวงตาเสร็จเนี่ย คือจะรีบกลับบ้านเลยจะไม่อยู่ต่อ
เออ ๆ
เรื่องก็มีอยู่ประมาณเนี้ยครับพี่
โอ้โฮ <tsk> นี่มันหลอกซ้ำหลอกซากเลยนะ มันหลอก ตลอด เลยนะ เออ คือก่อนอื่นเลยเนี่ย มีเนี่ยต้องบอกว่า การปฏิบัติตัว การปฏิบัติตัวไม่ว่าจะเป็น อ่า สามเณรก็ดี หรือเป็นพระก็ดีเนาะ บางครั้งอะไปปฏิบัติตัวที่มันไม่ค่อยจะถูก ไม่ค่อยจะ อ่า ควรเท่าไรในการที่จะมานั่งกินมะมงมาม่ากันในตอน เอ่อ ตอนกลางคืน พูดง่าย ๆ คือบางครั้งเนี่ยเขาก็มาเตือนน่ะแหละ แต่ทีนี้คนที่มาเตือนเนี่ยก็คือผี พูดง่าย ๆ คือสัปเหร่อเขาก็ยัง อ่า มีจิตที่ผูกพัน จิตสุดท้ายที่เขายังอยู่แถวนั้นนะ แล้วก็มีพระ
แกไม่มาน่ากลัวนะ แกมาเหมือนคนปกติอะ
เออ เออ คือมันเพิ่งจะเสียไม่กี่วันไง แล้วบางครั้งเขาก็ยัง อ่า วนเวียนอยู่แถวนั้น แล้วก็เหมือนมีพระมาเตือนว่า เออ ให้ปฏิบัติตัวดี ๆ นะ ให้กลับไปนอนนะ เดี๋ยวผีจะหลอกเอา อะไรอย่างเงี้ย คือก็เป็นประสบการณ์ในวัยเด็ก เพราะว่าตัว อ่า ผมเองเนี่ยก็เป็นเด็กวัดเหมือนกัน ก็เจอแบบนี้แหละครับ ก็คล้าย ๆ กัน ก็จะแอบกินมะม่วงมั่ง แอบกินโน่นนี่นั่ง ก็จะเป็นแบบเนี้ยครับ เพราะตอนเด็ก แต่ว่า อ่า เรื่องพระเรื่องเณรเนี่ยก็จะไม่มายุ่งเนาะ แต่ว่าจะเป็นเฉพาะเด็กวัด แต่อันนี้มีสามเณรเข้ามายุ่งด้วยอะ
ใช่ครับและรุ่นเดียวกัน
สามเณรก็เลยเจอดี
แล้วดันเป็นรุ่นเดียวกันด้วย ก็ยิ่งเข้าขากันเลย
เออ เออ สามเณรก็เลยเจอดีด้วย แล้วก็เจอดีกันทั้ง ทั้งหมดเลย แล้วตั้งแต่นั้นมาเนี่ยก็ไม่ได้ <chuckles> ไม่ได้เข้าไปในวัดนั้นอีกเลยใช่ไหม?
ถ้าเข้าไปเฉพาะแบบประมาณว่าแบบไปทำธุระให้หลวงตา เงี้ย ไปทำความสะอาด
เออ
ไปบิณฑบาตกับแกตอนเช้า อย่างเงี้ย
ครับ ครับ
จนผมเนี่ยแบบอยู่ชั้น ม. สอง เนี่ย ผมย้ายกลับมากรุงเทพ
อืม
แล้วก็ไม่ได้กลับไปที่วัดนั้นอีกเลย จนหลวงตาผมมรณภาพเนี่ย
เออ
ผมไปงานศพแกแค่นั้นเอง
ครับ คือต้องบอกว่า อ่า ย้อนไปใน ยี่สิบ ปี หรืออะไรก็แล้วแต่ตอนเด็ก ที่ย้อนเวลาไปนะครับ คือ เรื่องราวเกี่ยวกับวัดเนี่ยต้องบอกว่ามันน่ากลัวมากๆนะ เพราะว่าในสมัยใหม่ๆเนี่ยก็ยังก็ยังคงความน่ากลัวอยู่นั่นแหละ แต่ว่าในสมัยก่อนเนี่ยต้องบอกตรงๆว่าอ่า
ครับ
มันมันมันน่ากลัวจนแบบเอ่อบอกไม่ถูกครับเพราะตัวผมเองเนี่ยก็อยู่ในยุค เก้าสิบ นะแล้วก็เป็นเด็กแล้วก็แต่ตอนนั้นน่ะไม่ได้กลัวนะจนจนมาโตทุกวันนี้ก็ยังเอ่อยังรู้สึกว่ายังไม่ไม่ได้กลัวตรงนั้นแต่ว่าในสมัยนั้นต้องบอยอมรับตรงๆว่ามันมันมันหลอนจริงๆเนาะเกี่ยวกับเรื่องนี้เออๆๆแหมหลอกซ้ำหลอกซากนะเรื่องนี้นะหลอกทั้งตลอดถ้าหลวงตาไม่เฉลยเนี่ยอาจจะมีคืนที่สามนะ ว่าไหม
ใช่พี่
<laughs> เออพอดีหลวงตาเฉลยก่อนก็เลยหยุดได้ตรงนี้เนาะเพราะว่าเอ่อความมันแตกเพราะว่าสามเณรเจอดีเข้าเนาะโอเค
และแกก็แบบประมาณว่าแบบไปเปิดให้ดูเลยว่าจริงว่าศพเก็บไว้จริงไหมไปเปิดช่องได้ดึงโลงมาให้ผมดูเลยอะ
เออ คือผู้หลักผู้ใหญ่เนี่ยเขาก็อยากจะเตือนเราว่าเออในเมื่อเราอืมอยาก เอ่อดื้ออยากเกเรนักอะก็อยากให้ให้เห็นเลยว่าเออเนี่ยมันผีมันเป็นอย่างงี้นะทีหลังจะได้ไม่มาวุ่นวายในตอนค่ำๆดึกๆอีกเนาะ โอเคๆคุณยุทธเล่าได้มันสนุกแล้วก็เนี่ยครับเป็นสไตล์ของแต่ละคนก็จะเล่าไม่เหมือนกันแต่ละคนก็อาจจะนิ่มนวลแต่ว่าคุณยุทธนี่
ครับผม
ออกแนวก็เปรียบเทียบได้ก็คล้ายๆกับคุณหนึ่งเกียร์อาเหมือนกันคุณหนึ่งเอ่อ The Ghost เหมือนกันคือแบบเจอแบบเนี้ยในสไตล์เดียวกันเนาะโอเคๆขอบพระคุณมากคุณยุทธหุ่นพยนต์แล้วก็เดี๋ยวมีเรื่องใหม่ๆมาเล่ากันอีกนะครับ
ครับผม ครับผม ครับผม
อาโอเควันนี้ขอบคุณครับสวัสดีครับ